ผมขออนุญาตไปต่อเรื่องที่สองเลยนะนะครับ เรื่องที่สองนะเบรกไว้ก่อนนะเรื่องเมื่อกี้นะพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวต้องมาใช้นะผมปูพื้นฐานก่อนนะนะครับเรื่องของกลยุทธ์นะฮะการใช้รูปแบบเนื้อหาให้เหมาะกับนะฮะแต่ละ Marketing Stage Funnel โอเค อ่ะพวกเราครับ ค่อยๆฟังผมนะ ทุกสินค้าทุกบริการครับ ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกใบนี้โดยส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่นะครับ สินค้าและบริการนะครับมักจะถูกคือคนที่จะซื้อสินค้าและบริการนั้นเนี่ยนะครับจะจ่ายเงินให้สินค้าบริการนั้นเนี่ยนะครับ มักจะถูกกระตุ้น ด้วยจิตวิทยาการซื้อของลูกค้า นะครับโดยมิติแรกที่จะถูกทำให้เขาแบบเป็น trigger ครับ trigger แรกที่จะเกิดขึ้น มันจะ trigger จากสิ่งนี้ครับ อารมณ์ครับ พวกเราเคยเดิน ช็อปเดินห้างหรือเดินตลาดแล้วแบบว้าวเห็นปุ๊บรู้สึกแบบอยากได้สวยว้าวน่าเอาไว้ให้น้องที่บ้านเนาะน้องหมายถึงน้องสุนัขน้องแมวของเราเนาะนะครับว้าวอันนี้สวยอันนี้ใช้ได้เฮ้ยอันนี้น่าทานโอ้แบบเห็นป้ายน่ารัก อารมณ์คือจุดทริคครับ ที่จะทำให้เกิดการซื้อ ซึ่งถ้าวันนั้นลูกค้าคนนั้นมีเงินพร้อมมีทุกอย่างพร้อมจังหวะดีจังหวะได้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ การซื้อจะเกิดทันที เคยเป็นอะใครเป็นบ้างอะที่แบบซื้อเพราะอารมณ์มารู้ตัวอีกทีนึงอยู่บ้านกระเป๋าเต็มบ้านแล้ว <laughs> เนอะไหมเดินเดินห้างนะฮะยิ่งในอดีตที่เศรษฐกิจดีๆเนาะนะฮะโอ้โหแบบอ้าว มาแล้วอารมณ์ซื้อนั่งสไลด์อยู่นะฮะบน บนที่นอนนะครับตื่นเช้ามาอีกวันสองวันอ้าวของมาส่งเต็มบ้านเลย <laughs> ฉันสั่งตอนไหนเนี่ย <laughs> เป็น <laughs> เป็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมเนี่ยอารมณ์จะเป็นตัว trigger แรกครับ ใช่ไหมคุณชนิสาบอกว่าเป็นค่ะรู้ตัวทีอาจทำลงไป <laughs> ผมก็เป็นนะผมก็เป็นนะครับแต่ว่าพักหลังเนี่ย พยายามอดทนอดกลั้น <laughs> เอาไว้เหมือนไปเที่ยวคนพร้อมจ่ายถูกป่ะถูกป่ะนะครับ ดังนั้นหน้าที่ของเราครับในฐานะของเจ้าของร้านจะต้องทำสิ่งนั้นกระตุ้นซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนทำอยู่แล้วทำรูปภาพสวยๆนะครับหรือมี display หน้าร้านในกรณีขายสินค้าแฟชั่นนะครับหรือมีตัวอย่างอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่าว้าวอย่างนี้นี่เองนะครับสร้างทำให้เขารู้สึกว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยมันเป็นจริงไปแล้วอะนะเดี๋ยวตรงนี้เราลง detail ทีนะนะครับเรื่องคอนเทนต์นะครับ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ จะมีบางคนครับที่แบบมีสติ สตินะฮะมีสติมาครับปัญญาเกิดครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนฉุกคิด แต่อารมณ์อ่ะมันนำมาแล้วเนี่ยหรอไหม ต่อให้มีสติยังไงก็ตามแต่ มันจะพยายามทำสิ่งนี้ครับอ่ะพวกเราครับเวลาคุณมีอารมณ์ในการเห็นสินค้าหรือเห็นบริการแล้วแบบอยากซื้ออยากได้อุ้ยขัดผิวสวยเชียว้าวฉีดฟิลเลอร์นู่นนี่นั่นนะครับนะฮะทำหน้าเด้งตาสองชั้นอยากสวยเป็นดาราคนนี้ นะฮะ พอมีอารมณ์ตรงนั้นปุ๊บ ถ้า ถ้าสมมุตินะ คุณชนะอารมณ์ได้ สมมติว่าชนะอารมณ์ได้ ผมถามหน่อยเถอะ คุณจะไม่สนใจมันอีกเลยใช่ไหม หรือจริงๆแล้วคุณยังคิดถึงมันอยู่ ใครยังคิดถึงมันอยู่บ้างครับ ว่าก็ยังคิดอยู่นะ แต่ชนะได้รู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน เก็บตังค์ไว้ก่อน คิดใช่ไหม คิดใช่ไหม ทีเนี้ยคิดอะไรครับ บอกผมหน่อยครับ และนี่คือเรื่องจริงของผู้คนทั้งโลกครับ เขายังคิดถึงมันอยู่ แค่เพียงแต่แบบ โอ้ เดี๋ยวไว้ก่อน สติมานะครับ ตังค์ยังไม่ออกไป แต่สติมา ทีนี้คิดอะไรครับ ก็คิดว่า อืม คิดหาเหตุผลให้ตัวเองว่าฉันซื้อไปมันจะทำประโยชน์อะไรได้บ้าง เพื่อทำให้ตัวเองสบายใจ ใครเป็นแบบนี้จริงไม่จริง ยังไม่ได้ซื้อนะ คือ คืออารมณ์มาแล้ว นำมาแล้ว แต่แบบ คิดหาเหตุผลให้ตัวเอง เออ ถ้าซื้อมามันคงจะดีนะ เราคงจะสบายขึ้น เราจะสวยขึ้น เราจะเวลาออกงานปุ๊บเนี่ย เราคงจะแบบ เออ เขาเรียกอะไร สดใสมากขึ้น น่าจะมีโอกาสธุรกิจมากขึ้น มันจะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเสมอ ถูกปะ ถูกปะ ของมันต้องมีนะครับ นะครับ โอเค ของมันต้องมีประมาณนี้ มันจะหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองเสมอ ทีนี้ ฟังนะ อย่า รอ หรืออย่า ให้ลูกค้าเหนื่อยคิดเอง สิ่งที่คุณต้องทำก็คืออะไรรู้ไหม อ่ะ ใครพอเดาออกบ้างครับ ในเมื่อลูกค้าต้อง คือลูกค้าส่วนใหญ่ครับ ที่มีอารมณ์และมีสติ เขามักจะคิดหาเหตุผลให้ตัวเองเสมอ ว่าฉันซื้อไปเพราะอะไร นั้นสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับ ลองเดาสิ ลองเดาสิ อ่า เอาได้ไหม อ่า คุณ ยะนภายะนภาใช่ไหม ชี้นำ หาคำตอบให้ลูกค้า ใช่ครับ ถ้าตามที่ผมเตรียมมาก็คือ นี่ครับ สร้างเหตุผลให้ลูกค้าไว้เลยครับ อย่าให้เขาคิดเองครับ บางทีคิดไม่ออก คิดไม่ออกก็คืออดขายนะครับ ก็ชี้นำเลยครับ ถือว่าชี้นำเลยว่าเหตุผลอะไรล่ะที่คุณต้องซื้อมัน เก็ตนะ เก็ตนะ อ่า นะครับ หาเหตุผลให้เขาครับ ซึ่ง มันมักจะทำให้เกิดสิ่งนี้ครับ อ่า ตบมือสิรออะไร ซื้อ โอเค ย้ำนะกระตุ้นด้วยอารมณ์ก่อนเสมอ สินค้าโดยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับต้องบอกนะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็มีสินค้าบางตัวที่ต้องต้องใช้เหตุผลนำก็มีนะครับแต่สินค้าโดยส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่จริงๆอ่ะแม้กระทั่งประกันชีวิต <laughs> บ้านก็ยังต้องใช้อารมณ์นำ นะฮะแล้วค่อยตามด้วยเหตุผลบางคนบอกเอ้ยขายขายสิ่งนี้มันต้องใช้เหตุผลนะ นะฮะโดยส่วนใหญ่จริงๆครับเป็นอารมณ์นำแล้วคุณค่อยตามด้วยเหตุผลแต่แค่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่า กระบวนการในการคิดเหตุผลนะมันใช้เวลาเยอะเราก็เลยคิดว่าเอาเหตุผลนำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับทุกคนนำด้วยอารมณ์โดยส่วนใหญ่ จริงไม่จริง ถูกไหมฮะ เหตุผลครับ เหตุผลว่าทำไมต้องซื้ออ๋อถ้าซื้อนะซื้อแล้วปุ๊บคุณจะกลายเป็นคนแบบนั้นแบบนี้นะครับมันจะสวยขึ้นนะครับมันจะดีขึ้นนะครับเอ่อรถคุณจะเงาวาววาวับวานะครับนะฮะทรงผมคุณจะกลายเป็นโดดเด่นที่สุดในงานนะครับถ้าคุณสวมมันแล้วเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่าคุณจะกลายเป็นคนที่เอ่อโดดเด่นกว่าใครอะไรสักอย่างสักอย่างวันนี้ครับหรือพูดถึงเพนก็ได้นะครับนะฮะหมดปัญหาเรื่องของคราบเชื้อรานะฮะที่อยู่นะฮะบนเอ่อบนอะไรดีบนบนบนรถคุณอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแต่คุณขายอะไรก็ตามนะครับ อ่าโอเค ประกันชีวิตซื้อด้วยเหตุผลแต่ใจบนอารมณ์อ่า <laughs> คุณ คุณประกายดาวนะครับบอกอย่างนี้นะครับโอเค อ่ะทีนี้ สมมติ มีโอกาสไหมครับที่เอาเหตุผลบอกเขาแล้วเขายังไม่ซื้อครับ มีไหมพวกเราว่ามีไหม มี นะครับ เหตุผลก็แล้วอะไรก็แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดือนหน้าแล้วกัน เดี๋ยวเดือนหน้าแล้วกัน เนี่ย จะซื้อแหละคือใจมาแล้วแหละแต่แบบเดี๋ยวเดือนหน้าแล้วกันเดี๋ยวค่อยครั้งหน้าแล้วกันเดี๋ยวรอส่วนลดโปรแล้วกัน ถ้าเป็นหน้าร้านสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ นี่นะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะถ้าเกิดว่าสติเขามาแล้วจากเหตุผลแต่และสติแล้วเราใส่เหตุผลให้เขาด้วยนะแล้วเขารู้สึกว่าอืมไม่อะยัง แต่ใจอยากได้ลึกๆแหละดูสีหน้าออกอะดูออกอะ สิ่งที่คุณต้องทำต่อจากนี้คือ พี่ขา ถ้าซื้อวันนี้ พี่ได้ นะฮะตุ๊กตาตัวนี้ไปเลยนะครับ <laughs> นึกออกไหมได้ตุ๊กตาตัวนี้ไปเลยนะฮะแถมไปเนี่ยอ่าเช่นสมมติว่าพี่ขาเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่เรียนกับอาจารย์ออดี้นะคะคอร์สหน้านะคะเดี๋ยวพี่ๆนะฮะนักเรียนทุกคนนะฮะจะได้นะฮะตุ๊กตาน้องบราวไปนะฮะนี่เอ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวแจกนะนะใครอยากได้บ้าง <laughs> ใครอยากได้บ้างนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แจกเดี๋ยวจะมีแจกด้วยนะครับโพนี่น้องบราวนะครับ ทั้งตัวเห็นไหม เห็นนะเห็นนะโอเคเห็นนะโอเค <laughs> อยากได้ครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยวเรียนก่อนนะครับโอเคอ่ะกลับมาที่สไลด์นะครับ อ่า โอเคงั้นให้ข้อเสนอครับ ซึ่ง มักจะไม่ค่อยหลุดหลังจากให้ข้อเสนอไปแต่ถ้าเกิดจะหลุดไป <coughs> ต้องปล่อยแล้วครับ เขาอาจไม่พร้อมจริงๆ ไม่มีเงินจริงๆนะครับหรือด้วยอะไรก็ตามแต่นะครับจนไม่สามารถซื้อได้อันนี้ต้องปล่อยแล้วครับ นะครับแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับโดยส่วนใหญ่อะเวลาสื่อสารการตลาดนะครับ เรามักจะไม่เรียงลำดับตามนี้ครับ คือคือเหตุผลอารมณ์สลับกันยังพอไหวนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่คุณชอบไปคุยกับลูกค้าใหม่ ด้วยการใช้ข้อเสนอ ทั้งๆที่เขายังไม่รู้จักคุณเลยอ่ะมันไม่แตกต่างอะไรกับที่คุณเจอสาวหรือเจอผู้ชายนะครับแล้วคุณชอบเขาเนาะ แล้วคุณเดินไปบอกเขาว่าคุณมีดีอะไรทันทีที่เจอครั้งแรกในผับ ซึ่งเขาก็ตกใจนึกออกปะ <laughs> นึกออกไหมมันต้องเริ่มจากการสื่อสารด้วยการอาอาจจะส่งสายตาหรืออ่าพูดตรงๆภาษาชาวบ้านนะอ่อยไว้ก่อนนะครับส่งสายตาอะไรอย่างเงี้ยก่อนนะครับเพื่อให้กระตุ้นอารมณ์ก่อนคุณต้องแต่งตัวทำผมทำหน้านะครับเสริมนู่นเสริมนี่ให้ให้ดูดีเพื่อเพื่อกระตุ้นอารมณ์ก่อน แล้วค่อยมาหาเหตุผลเพื่อจะจีบกันเป็นแฟนในอนาคตแต่ส่วนใหญ่นะครับอันอันนี้พูดในมุมกลับกันคุณจะเห็นเลยว่ามันไม่มีใครหรือน้อยคนนะครับที่จะไปบอกว่าเอ้ยผมขับรถยี่ห้อนี้อยู่นะ <laughs> นึกออกไหม ข้อเสนอถ้าคุณคบกับผมเนี่ยคุณจะได้สิ่งนี้ไปนะทั้งบ้านคอนโด เออนึกออกไหม ก็จะได้แค่เป็นลูกค้าชั่วครั้งชั่วคราวกรณีเขาอยากได้จริงๆแต่จะไม่ได้ใจเขาครับจะไม่ยั่งยืนครับ เขาก็จะมา เก็บคุณนะฮะหลอกคุณกินในครั้งนั้นสุดท้ายเขาก็จะกลับไปซื้อของคนอื่นหรือเขาจะกลับไปคบคนที่เขามีใจให้จริงๆโอ้ดูแล้วลึกซึ้งเนาะอาจารย์ออดี้พูด เก็ตไหมเห็นภาพเลยป่ะนะดังนั้นเรียงตามนี้ครับนะครับข้อเสนอหรือ offer ควรเป็นสิ่งสุดท้าย นะที่จะใช้ นะครับถ้าวันนี้คุณเอาข้อเสนอขึ้นอันแรกจะรู้สึกเลยครับว่าคุณทำงานเหนื่อยมากคุณขายของเหนื่อยมาก และลูกศิษย์ผมส่วนใหญ่หรือหรือทุกๆคนนะที่ทำการตลาดออนไลน์ประสบความสำเร็จ ใช้วิธีการเรียงลำดับประมาณนี้จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่เนาะนะครับเรียงลำดับแบบนี้ครับ โอเคนะเห็นภาพเนาะนะครับ โอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวมาตอบคำถามกันหน่อยดีกว่านะครับมีคำถามไหมเนี่ยโอเคอ๋อโอเค โอ้คุณพัฒนวันถามมาตั้งแต่ section ที่แล้วนะครับ เอ่อสินค้า new ในตลาดจำเป็นต้อง educate มากหน่อยใช้กลยุทธ์สี่ไหมคะ ใช่ครับถูกต้องครับสี่ได้เลยครับ เอ่อถ้า new ในตลาดในความหมายคือ เป็นความหมายของการที่ อยู่ใน segment เดิมนะอันนี้ถูกต้องนะต้องเย็นต้องต้องเน้นย้ำก่อนนะว่าคุณกำลังคุยกับ segment segment เดิมนะไม่ใช่การคุยนอก segment นะใช่ครับสี่ถูกต้องครับ นะครับ โอเค อ่ะมาดูต่อ อ่ะทีนี้ครับพวกเราครับ มาเชื่อมโยงกันหน่อยดีกว่านะครับ ถ้าคุณจำได้เมื่อกี้นี้มีภาพนะครับของ cold warm hot อยู่ คุณรู้สึกอะไรไหม ผมกำลังเชื่อมโยงนะครับว่า ถ้าคุณจะใช้การสื่อสาร เรียงลำดับตามนี้ ซึ่งมันจะเข้ากันได้กับ cold warm hot อารมณ์เหตุผลและข้อเสนอ แปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าวันนี้ลูกค้าใหม่กลุ่มโค เน้นเอาอารมณ์ยัดใส่เขาครับ พอเขาเปลี่ยนเป็น warm ปุ๊บ เริ่มให้เหตุผล หรืออาจจะให้เหตุผลตั้งแต่ cold ก็ได้เห็นไหม แต่ต้องอารมณ์นำแล้วก็ตามด้วยเหตุผลในแคปชั่นก็ได้นะครับ get ปะนะครับ แล้วสุดท้ายไปจบที่ข้อเสนอ อ่า เห็นประเด็นเนาะ เห็นประเด็นเนาะนะครับ โอเค เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมนะครับ แคปภาพนี้ไว้นะครับ แคปภาพนี้ไว้นะครับ สไลด์เราจะมีให้นะครับ แต่ว่าจะให้หลังจากที่เรียนจบครั้งที่ห้าแล้วนะครับ ดังนั้นต้องมาเรียนทุกครั้งครับถึงจะได้นะนะครับ โอเค ถ้าไม่มาเรียนก็ไม่รู้เรื่องเอาจริงๆนะ มีใครรู้สึกบ้างว่าถ้าวันนี้ดูแต่สไลด์อย่างเดียว อาจจะไม่ get มีป่ะ แต่พอฟังอาจารย์พูดด้วยปุ๊บ โอ้โห รู้สึกแตกฉานไหมเนาะเนี่ยสไลด์ผมแบบวิ่งๆนิ่งๆว่างๆนะครับ ถ้าฟังปุ๊บจะ get แล้วก็ไม่ต้องจำด้วยนะ เอาจริง ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องจำเลยอะเพราะว่าพยายามย่อยให้มันง่ายที่สุดอะเนาะนะครับ โอเค อ่ะ ถัดมาครับ ถัดมา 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 เห็นไหม เห็นชัดเนาะ แยกกลุ่มลูกค้าให้ออกว่าใครเป็น cold ใครเป็น warm ใครเป็น hot อันดับแรก อันที่หนึ่งนะ นะครับ อ่ะ เอาใหม่ อันที่หนึ่งก่อน ย้อนกลับไปก่อน วางโครงสร้างกลยุทธ์เป้าหมายก่อนว่าคุณจะเอากล่องไหน หนึ่งถึงหก เพื่อให้รู้ว่าคุณกำลังจะเพิ่มยอดขายกลุ่มไหน พอเลือกได้แล้วปุ๊บ มาแยกลูกค้าไอ้กล่องนั้นน่ะให้ออกว่า คือสมมติคุณเลือกสองกล่องนะ กล่อง กล่อง กล่องห้ากล่องหนึ่ง กล่องสามกล่องหนึ่ง แปลว่าที่กล่องห้าคุณก็ต้องมี step cold warm hot ของลูกค้ากลุ่มนั้น โอเค ใครเป็น cold แล้ว ใครเป็น cold อยู่ ใครเปลี่ยนเป็นเป็น warm แล้ว ใครเป็น hot แล้วของกล่องห้า กล่องที่สามคุณก็ต้องเลือกให้ให้รู้ให้ได้ว่าใครเป็น cold ใครเป็น warm แล้ว ใครเป็น hot ในที่สุดแล้ว โอเค แล้วก็ทำการสื่อสารข้อความหรือเนื้อหาหรือภาพตามนี้ครับ cold เน้นอารมณ์ครับ warm เน้นเหตุผลครับ แล้วก็ hot ข้อเสนอครับ get นะ cold warm hot โอเค เคลียร์นะ ใครเคลียร์ครับ พิมพ์เคลียร์หน่อยครับ ใครใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจหน่อยครับ ว่าโอ้ที่อาจารย์เชื่อมโยงมาคืออย่างนี้นี่เองนะครับ เข้าใจเนาะ เคลียร์นะ อ่า โอเคนะ จำได้ปะ ไม่ยากเนาะรู้สึกไม่ยากเนาะ นะจำได้นะ โอเคจำได้แหละมันไม่มีอะไรคือมองสาม step นี้เองอันแรกนั่นเองที่มีหกอันนะครับ นะครับเอาไปใช้เลยนะ ทีนี้ถัดมาครับเดี๋ยวผมจะเสริมให้นิดนึงนะครับเสริมให้นิดนึงก็คือว่า ทีนี้แล้วแล้วยังไงต่อล่ะ ถ้า จะเป็น cold เป็น warm เป็น hot เนี่ย ไออารมณ์เหตุผลแล้วก็ข้อเสนออะแล้วคอนเทนต์รูปแบบไหนล่ะที่เป็นอารมณ์ คอนเทนต์รูปแบบไหนล่ะที่เป็นเหตุผล ไอข้อเสนอเนี่ยผมว่าไม่ยากนะครับ แล้วหลายคนเนี่ยสับสนเรื่องนี้ จากที่ผมดูลูกศิษย์มาหลายๆรายนะครับ ตั้งแต่แบรนด์ขนาดย่อมจนถึง corporate บางบางรายก็ยังเพี้ยนอยู่เนาะนะครับ ผมมี matrix อันนึงอยากให้พวกเราได้ดูครับ matrix ตัวนี้ครับโอเคตอนนี้กำลังหาว่าเฮ้ยแล้วอารมณ์แบบไหนคือคอนเทนต์ที่เหมาะสมอารมณ์แบบไหนคือเหตุผลนะ ถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะสื่อสารเชิงอารมณ์กับ cold เลือกใช้คอนเทนต์แบบนี้ ถ้าคุณต้องการสื่อสารเนื้อหาเชิงเหตุผลนะครับใช้คอนเทนต์แบบนี้ โอเค ส่วนว่าเอ่อ จะจัดว่าใช้เครื่องมืออะไรในการในการเอา cold สื่อสารกับ cold เครื่องมืออะไรในการสื่อสารกับ warm กับ hot เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะตอนนี้ขอแตะคอนเทนต์แป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เครื่องมือตรงนี้ครับผมเอาสิ่งที่เรียกว่า Content Matrix มาให้ นะครับ โอเค อ่าเน้นก่อนเลย นะครับดูนะ กลุ่มของคอนเทนต์นะครับแบ่งเป็นสี่กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน อันนี้คือตามหลักจิตวิทยาเลยนะครับกลุ่มแรกครับกลุ่มให้ความบันเทิง กลุ่มที่สองคือกลุ่ม educate ให้ความรู้ครับ กลุ่มที่สามคือกลุ่มให้แรงบันดาลใจครับ และกลุ่มที่สี่คือกลุ่มเน้นให้รายละเอียดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวแยกให้ออกก่อนนะว่าสี่กลุ่มนี้มันแตกต่างมันมีอะไรบ้างในเชิง detail จริงๆมีอยู่หลายอันมากนะแต่ผมสรุปมาให้นะครับอย่างละประมาณ สามสี่ อันเนาะนะครับกลุ่มความบันเทิงครับยกตัวอย่างคอนเทนต์ครับเช่น พวกไวรัลต่างๆนะฮะไวรัลที่ว่านี่อาจจะเป็นวิดีโอก็ได้นะครับเป็นแฮชแท็กไวรัลเป็นเป็นภาพไวรัลก็ได้นะครับอะไรที่เป็นไวรัลทั้งหลายนะครับเป็นคลิปที่มีความสนุกสนานส่วนใหญ่ไวรัลไม่เป็นสนุกสนานหรือหรือดราม่านะถ้าเราพูดถึงพูดถึงคลิปดราม่านะครับที่มีความเศร้าซาบซึ้งกินใจ เราก็นึกถึงคลิปของแบรนด์แบรนด์หนึ่งถูกไหมอ่านนึกออกไหมนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ เพื่อให้คนแชร์เพื่อคนจดจำนะครับและทำให้คนสนใจนะครับนี่คือเน้นที่อารมณ์ โอเค แล้วแบรนด์เมื่อกี้ที่ผมพูดก็คือเป็นแบรนด์ประกันแบรนด์หนึ่งกันถือว่าเนี่ยฮะนี่ฮะเขาเปิดด้วยตัวนี้ครับแล้วค่อยมาขายเชิงเหตุผลอีกทีหนึ่งเพราะไวรัลเป็นอารมณ์ฮะถูกไหม ถูกไหมนะฮะถัดมาครับอีกอันนึงตัวอย่างคืออาจจะเป็นเกมหรือเป็น quiz นะครับเป็นคำถามนะฮะหรือเป็นข้อมูลในเชิงของคำถามหรือสิ่งที่ให้ท้าทายเขาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งเป็น branded นะครับเอ่อคือเอาพวกคลิปวิดีโอแบรนด์หรือภาพ artwork ที่เป็นสื่อถึงแบรนด์นะครับนะครับแต่ว่าไม่ได้เน้นขายนะเป็น branded ที่เน้นที่แบรนด์ที่เน้นข้อมูลเกี่ยวกับ pain หรือ gain ของลูกค้านะครับเป็นหลักเนี่ยคือให้ความบันเทิง เน้นความสนุกเน้นความซาบซึ้งกินใจคืออะไรที่เป็นเชิงบันเทิงอ่ะคือบันเทิงไม่ได้แปลว่าสนุกอย่างเดียวนะครับบันเทิงเป็นเรื่องของดราม่าเรื่องของความซาบซึ้งก็ใช่เหมือนกัน นะครับอ่า get นะ ถัดมาครับกลุ่มถัดมาครับ กลุ่มให้ความรู้ครับ education ครับอันบนคือ entertain อันที่สองคือ educate educate ครับ ไกด์ชี้นำคอนเทนต์เชิงชี้นำครับ วิธีการแต่งทรงผมเวลาออกงานปาร์ตี้นะครับเที่ยวกลางคืนอะไรคือไกด์ นะครับ ออกกำลังกายยังไงให้นะครับ ไม่โทรมนะครับหุ่นดีแต่ไม่โทรมอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยคือไกด์นะฮะใช้ในเชิงฟังดูแล้วเป็นไงเชิงเหตุผลป่ะอ่าเริ่มหลายๆคนเริ่มแยกออกนะครับ หรือคุณจะเอาเทรนด์มาก็ได้ครับอ่าเทรนด์ของการเดินทางท่องเที่ยวช่วงนี้คนไปเที่ยวจังหวัดไหนเยอะที่สุดซึ่งอาจจะเป็นจังหวัดที่คุณมีร้านอาหารอยู่หรือมีโรงแรมอยู่เนี่ยป่ะเพื่อเพื่อดึงคนเห็นนะหรือเป็นอินโฟกราฟิกครับเพื่ออธิบายสิ่งที่มันดูเยอะๆให้กลายเป็นข้อความเป็นภาพอันนี้แล้วแต่ อันนี้คือเชิง educate หรือให้ความรู้ นะครับถัดมาครับ เอ่อให้แรงบันดาลใจครับ ที่คุณเคยเห็นดาราทำโฆษณานะครับสามสิบวิหนึ่งนาทีอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยใช้เซเลบริตี้ใช้อินฟลูเอนเซอร์นะครับในการสื่อสารเพื่อให้คนเห็นเป็นรีวิวต่างๆเนาะให้คนเห็นว่าเฮ้ยมันใช้งานแล้วมัน work มันดีนะครับหรือแม้กระทั่งให้คนใน community ที่เราสร้างขึ้นนะครับหรือคนอื่นสร้างขึ้นหรือแม้กระทั่งเราจ้างคนอื่นสร้างขึ้นก็ตามแต่นะครับซึ่งมีอยู่ให้เห็นเยอะแยะเลยครับนะให้พูดถึงนะครับสินค้าและบริการของเรานะครับเพื่อให้คนนะครับมันดูมันทำความเข้าใจ โอเค อ่าถัดมาครับอันสุดท้ายครับ ให้รายละเอียดครับ Product Feature ครับ Checklist Product Feature คือรายละเอียดของสินค้านะครับลง detail เชิงลึกเลยครับนะครับซึ่งบางคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องถ้าเป็นลูกค้าใหม่ แต่ลูกค้าไม่ใช่เป็นลูกค้าใหม่เป็นลูกค้าที่ไม่รู้จักแต่คนที่อยู่ในวงการคนที่มากล่องสามกล่องสี่อาจจะเริ่มเข้าใจมากขึ้น นะครับ checklist เทียบให้เห็นเลยว่าอะไรต่างกันยังไงเช็คนู่นเช็คนี่นะครับมีติ๊กนู่นนี่นั่นนะครับรวมถึงพวกราคาหรือโปรโมชั่น โอเค ทีนี้ครับพวกเราครับลองดูครับว่า อะไรคือข้อแตกต่างกันนะครับระหว่าง กล่องเอ่อ quadrant เนาะนะโซนบนกับ quadrant โซนล่าง แตกต่างกันยังไงครับ แตกต่างกันยังไงครับ ดูออกไหม แตกต่างกันยังไงครับสองสองกลุ่มนี้กลุ่มล่างกับกลุ่มบนครับ เมื่อกี้ผมแอบเฉลยไปนิดนึงแล้วนะ พอเห็นภาพไหมเชื่อมโยงกับ art เอ่อเชื่อมโยงกับตัวตัวเอ่อคอนเทนต์เอ่อตัวตัวสไลด์เมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้ พอมองออกไหมนี่หลายคนเริ่มเห็นแล้วข้างบนอารมณ์ข้างล่างเน้นเหตุผลเก่งมากครับ ความรู้สึกข้างล่างข้างบนข้างบนรู้สึกนะข้างล่างเหตุผลครับนี่ครับ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณบอกคุณคิดคอนเทนต์ไม่ออกเอาไกด์นี้ไปใช้ครับ ข้างบนจะกระตุ้นอารมณ์ครับ กระตุ้นอารมณ์เป็นหลักเลยครับ ข้างล่างครับ เชิงเหตุผลครับ ทีนี้พอคุณรู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเริ่มเห็นทางแล้วอ๋ออย่างนี้นี่เอง นะครับ อ่าบางครั้งก็มีการใช้ผสมกันนะ คือเมื่อกี้ cold warm hot ไม่จำไม่จำเป็นเสมอไปที่ต้องพูดทีละครั้ง cold ครั้งหนึ่ง warm ครั้งหนึ่ง hot ครั้งหนึ่งหรือ cold สามครั้ง warm สองครั้ง hot สามครั้ง นะครับ จะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรือ อาจจะรวม cold กับ warm เข้ามาเป็นคอนเทนต์เดียวกันก็ได้ นะฮะเป็นไปได้ ซึ่งแล้วเป็นไปได้ด้วยนะว่าเป็น cold กับ warm ในคอนเทนต์เดียวกัน ไอ้จุดที่เป็นอารมณ์ครับอาจจะทำให้สายตาคนมองแวบเดียวที่เหลือเวลาอีกที่เหลือที่เขาใช้ในการมองคอนเทนต์เราอ่ะ จะกลายเป็นมองหรืออ่านเชิงเหตุผลทั้งหมดเลยก็ได้ครับแต่ขอให้นำด้วยอารมณ์ครับ พอเข้าใจผมแล้วเนาะนะครับ ไม่จำเป็นฟังอีกทีนะไม่จำเป็นต้องมีหลายคอนเทนต์ก็ได้หรือจะมีอย่างนั้นก็ได้หรือจะเอาทุกอย่างรวมกันเป็นคอนเทนต์เดียวก็ได้หรือจะเอาแบบ cold กับ warm อยู่คอนเทนต์เดียวกันแล้ว hot ค่อยตามท้ายที่หลังในคอนเทนต์ถัดไปใช้ step message มาช่วยนะครับหรือใช้ broadcast อื่นมาช่วยนะครับหรือโฆษณา retarget มาช่วย ก็ได้ โอเค เห็นภาพนะครับอ่าโอเคนะครับนี่อันนี้แคปไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปหน้าถัดไปแล้วนะนะครับเห็นภาพนะโอเคเพื่อให้คุณได้เลือกได้ถูกว่าจะใช้คอนเทนต์แนวไหนยังไงได้บ้างนะครับถ้าจะทำ cold warm hot แล้วนะครับตัวนี้ก็จะได้มานะครับ โอเค อ่ะถัดมาครับ เรื่องที่สองจบไปแล้ว